นะ ขอบคุณ eye mask ของคุณทันจิโร่ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ ที่เธออยู่ ขอบคุณที่ไม่ห่าง ไม่รู้ว่าเป็นอย่างนี้เพราะว่าวันนั้นฉันขอเธอไว้หรือเปล่า ขอบคุณที่เธอจูบ ขอบคุณก่อน ไม่รู้ว่ารอยจูบนี้ ไม่รู้ว่าอ้อมกอดนี้เพราะฉันขอไว้หรือเปล่า เติมเนื้อเองด้วย ฉันขอเธอมากมายที่ผ่านมา จนได้รู้ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอฉันเข้าใจ ไม่ใช่เรื่องที่จะขอแล้วให้กันได้ ฉันคงไม่อาจรั้งเธอ ถ้าสุดท้าย เธอต้องการจะไป แค่ครั้งหนึ่งได้ไหมเธออย่างที่เคยมี เออ ไปอีกแล้วเนี่ยอะ ก็มากเกินกว่าจะขออะไรไปกว่านี้ เพียงเรื่องเดียวที่จะขอเธอ ในวัน นี้ คือทบทวนดูอีกที ก่อนจะไป โอเค